จิตอาสาทำความดีด้วยหัวใจพัฒนาชาติไทยร่วมใจน้องพี่โครงการพระราชทานนามนี้โครงการพระราชทานนามนี้สร้างความสามัคคีให้พี่น้องไทย มาร่วมทำกิจกรรม สร้างสรรค์พัฒนาชุมชน สละเวลาอุทิศตน ไม่หวังผลประโยชน์อันใด ทำด้วยใจสัตย์ซื่อ
ครับสวัสดีครับ ครับ
โอ้ยรออยู่เลย
ครับ
แล้วเกษียณเมื่อไหร่เนี่ย
3 ปีครับ
3 ปี
ครับ
หนุ่มอยู่เลยยังไม่น่าเกษียณ
ครับ
ไม่ไหวสองดอกอ่ะ ไม่ใช่คนอื่นเหรอ ขอบคุณครับ
ในโอกาสที่อดีตผู้บัญชาได้เสียสละเวลา ให้เกียรติร่วมงานวันสถาปนาหน่วยในครั้งนี้ อดีตผู้บัญชาทุกท่านนับเป็นบุคคล ปฏิบัติหน้าที่ในฐานะผู้นำนำพาหน่วย ผ่านพ้นอุปสรรคและปัญหาต่างๆมากมาย ดูแลที่ผ่านมา ทำให้มีการพัฒนาหน่วยมาตามลำดับ ตั้งแต่สมัยยังเป็นจังหวัดทหารบกสระบุรี จนมีการแปรสภาพหน่วยเป็นมณฑลทหารบกที่ 8 ในปัจจุบัน ทั้งนี้ที่ผ่านซึ่งความเคารพรัก ความผูกพันและศรัทธา ที่มีต่ออดีตผู้บัญชาทุกๆท่าน วันนี้สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ตลอดจนดวงพระวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์แห่งองค์บูรพกษัตริย์ทุกองค์ได้โปรดดลบันดาลพระราชทานพรให้คณะอดีตผู้บัญชาทุกท่าน และครอบครัวประสบแต่ความสุข สวัสดิพิพัฒน์มงคลสมบูรณ์ผล ด้วยจตุรพิธพรชัย มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์คิดประสงค์สิ่งใดขอให้สมความปรารถนาทุกประการ และในโอกาสนี้พวกเราก็ขออนุญาตมอบของที่ระลึกให้กับทุกๆท่าน และขอรับพรจากตัวแทนอดีตผู้บัญชา ตลอดจนการให้แนวทางในการทำงาน และการดำเนินชีวิตกับพวกเรา เพื่อเป็นประโยชน์และเป็นสิริมงคลในการดำรงตนต่อไปครับ
มณฑลทหารบกที่ 18 ทุกท่าน ผมมีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสมาร่วมงาน วันสถาปนาหน่วยในครั้งนี้ และยังได้มีโอกาสร่วมกิจกรรมมุทิตาจิต ต่ออดีตผู้บังคับบัญชาที่ท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันจัดขึ้น ในวาระนี้อีกด้วย ถือว่าเป็นกิจกรรมที่น่ายกย่อง และน่าชมเชยเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นความดีงาม แสดงออกถึงความอ่อนน้อม ความมีสัมมาคารวะ และความรักความระลึกถึงต่ออดีตผู้บังคับบัญชาทุกท่าน อดีตผู้บังคับบัญชา ขอขอบคุณท่านผู้บัญชาการ มณฑลทหารบกที่ 18 และน้องๆข้าราชการทุกท่าน ที่ระลึกถึงพวกกระผมมาโดยตลอด และขอให้ทุก
ครับสำหรับวันสถาปนาหน่วยมณฑลทหารบกที่ 18 ในปีนี้นะครับตรงกับวันพุธที่ 12 กรกฎาคม 2566 นะครับโดยเราได้รับความกรุณาจากท่านพลเอกดุสิต เครือใย อดีตผู้บังคับการจังหวัดทหารบกสระบุรีกรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีครับโดยช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งก็คือระหว่างวันที่ 13 พฤศจิกายน 2539 ถึงวันที่ 17 ตุลาคม 2542 ครับ
ค่ะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพคะสำหรับวันสถาปนาหน่วยของมณฑลทหารบกที่ 18 ในวันนี้ นอกจากเรียนเชิญอดีตผู้บังคับบัญชาของหน่วยยังได้เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการพลเรือน หัวหน้าหน่วยงานภาครัฐ เอกชน องค์กร รวมทั้งผู้มีเกียรติในจังหวัดสระบุรี และจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าร่วมในงานวันนี้ด้วยค่ะ
เลยเนี่ย13 64เนี่ยไม่มีชื่อเนี่ย13 64ไม่ได้ ได้เลยเชิญ
เข้าสู่ในส่วนของพิธีเจริญพระพุทธมนต์นะครับคณะศาสตราจารย์จะได้อาราธนาพระปริตรธรรมพระสงฆ์ เนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต
ปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยาสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีตัสมา สีรังวิโสทะเย
สาธุ
หัง ขิปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา สุขี เต ปายุโกภวสาเก เต ปายุโกภวสาเพติโยโมโควินาสตุมาเตภวะ สเนจังวุธาปัจจายโนสัพพเทวตาสัพพธัมมา ทิภวันตุเต
ยะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสาย
ขิตจิตาปริตังภะนัน ตุ สักเก กาเมจรูเป
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัม มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ สิ้นกาลนานเทิน
สา
ปุรา ปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปะกัปปะติโทปนารโสยะถามณิโชติระโส ยะถา อภิวาทนาเสเรสเนจังวุธาปัจจายนารัตนาตยเตชะสาตุคารวะคพยาเวราสุกาสาตุจุปัตวาอเนกา อันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยเสปิตานังราภังโสริอายุจวันโนจะโพคังเตภวตุสัพพมังคารังราคตาสัพพพุทธา นุภาเวนัสตาโสติ
สำหรับพิธี
เล สักยานังนันทิวะระโน เอวังทวังวิชโยโหหิชย